ชีวิตพอสนะครับ EP ที่2นะครับ ก็พี่ขิมมาถึงแล้ว <laughs> อุ้มน้องพอสแล้ว พี่เฟกไม่ดูน้องเลย โอ้โห อะไรเนี่ย ไปนั่งซ้อนสามไปเลย ได้อยู่มั้ง ไป เดี๋ยวมันจะมืดก่อน ไประวังรถด้วย เอา แมสอยู่นู่น อยู่ในเนี่ยกระเป๋าลูกให้พ่อเปิด ให้ปู่เปิดให้ครับ ก็ ถ่ายไปด้วยบอกลูกไปด้วย นะฮะ ตอนนี้ก็ ไปดูพี่พันธ์ตีแบตนะฮะ มากันครบแล้ว จากที่ทิ้งน้องๆไปใน EP ที่1นะฮะ กลับมาแล้ว <laughs> ตีอย่างนั้นก็เลิกเล่นดีกว่า <laughs> ตีแล้วปู่รับยากเลย โอ้โห ไม่ค่อยโกงเลยฮะ โอ้โห ตีอยู่คนเดียวครับ งัดเองตีเองฮะ ไม่ธรรมดาแล้วคนนี้ โอ้ยโดนหน้าปู่ ก็ ตอนนี้ก็ให้ทาง พี่เฟกกับพี่ขิมดูน้องไปก่อนนะฮะ ก่อนที่จะตะวันตกดินนะครับ ก็เริ่มจะมืดแล้วนะครับ เริ่มจะมืดแล้ว นี่มาตั้งแต่4 โมงเย็นนะฮะ ตอนนี้ก็6 โมงแล้วนะครับ ใกล้จะ6 โมงแล้วใช่ไหมพอสพันโอ้เรียกลูกผิด <laughs> โอ้โห ตอนนี้ก็ใกล้จะ6 โมงแล้วนะครับ ก็เริ่มมืดแล้วนะเพราะมันเป็นหน้าหนาวนะครับตอนนี้ ครับก็คลิปนี้ไม่มีอะไรนะครับ ก็ถ่ายตอนที่กลับมากันเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ก็ให้พี่เฟกพาน้องพอสไปปั่นต่อ เฟกนั่งดี ปั่นดีๆนะ เดี๋ยวหล่นนั่นน่ะ เฟกให้น้องนั่งหน้าดิ ก็ ไม่สำเร็จฮะ ถ่ายพี่พันต่อดีกว่า โอ้พี่ <laughs> เลิกเล่นดีกว่า ถ้าตีอย่างเงี้ย โอเคครับ คลิปนี้ก็ มีเพียงเท่านี้ฮะ ไม่มีอะไร ดู พี่ๆกลับมาดูแลน้องนะครับ โอเคครับพันบ๊ายบายหน่อย จบคลิปเพียงนี้บ๊ายบายหน่อย บ๊ายบายหน่อย มีอาย มีอาย วันนี้มีอาย โอเคครับ คลิปนี้สวัสดีครับ